สตางค์ ปิรวดี บำสุวรรณ มิสยูนิเวิร์สบึงกาฬ สองพันยี่สิบสาม โดนปลดฟ้าฝ่าพ้นจากตำแหน่งทันที ทำแฟนนางงามช็อกไปตามๆกัน ทำเอาเหล่าแฟนนางงามสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จากกรณีที่ เฟซบุ๊ก เพจ เอ็ม ยู ที บึงกาฬออกหนังสือประกาศปลด สตางค์ ปิรวดี ขำสุวรรณ ออกจากตำแหน่ง มิสยูนิเวิร์สบึงกาฬ สองพันยี่สิบสาม โดยมีผลทันทีระบุว่าทางกองประกวดขอประกาศยุติตำแหน่ง นางสาวปิรวดี ขำสุวรรณ ออกจากการดำรงตำแหน่ง เอ็ม ยู ที บึงกาฬ สองพันยี่สิบสาม ณ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางการ โดยเนื้อหาในประกาศระบุว่าทางกองประกวด เอ็ม ยู ที บึงกาฬ สองพันยี่สิบสาม ได้ปรึกษาและตกลงกันแล้วว่าทางกองประกวดขอทำการปลด นางสาวปิรวดี ขำสุวรรณ เอ็ม ยู ที บึงกาฬ สองพันยี่สิบสาม ออกจากตำแหน่งในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องด้วยเหตุผลที่ทางกองประกวดไม่สามารถดูแลน้องได้อย่างทั่วถึงตามที่คาดหวังและ เนื่องจากทางกองประกวดมีความคิดเห็นบางอย่างที่สื่อสารกันไม่ตรงกันในการทำงาน กับทางทีมใหม่ของทีมบึงกาฬ และเนื่องจากน้องอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้กับทอ อ่างกองประกวด ดังนั้นจึงขอทำการปลดนางสาวปีรวดีบำสุวรรณ เอ็ม ยู ที บึงกาฬ สองพันยี่สิบสาม ออกจากตำแหน่ง เพื่อให้น้องได้พบปะโอกาสที่ดีขึ้น รวมถึงเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมีความสบายใจในการทำงาน หรือจะได้รับโอกาสจากทางจังหวัดใดที่สามารถดูแลน้องได้ ทางกองประกวดก็พร้อมจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ จึงเรียนมาเพื่อทราบ ด้วยความเคารพอย่างสูงนายพีรวิทย์พัฒนาสุภานนท์ ซี ดี Director เอ็ม ยู ที บึงกาฬ สองพันยี่สิบสาม